ยังยังยัง
มันหลอกเว้ย เฮ้ย มันเดินมามันเดินมา
อุ้ยไข่อยู่ไม่ได้ตัวอย่างดัง
เฮ้ย
อุ้ยกูว่ากูโดนแน่เลยอาร์ต
มึงใช้กางเขนไปสองรอบแล้วเดี๋ยวมันจะฮันแล้วอีกสามสิบวิ
ก็หลบดิเราเฮียอะไรเข้าดิอาร์ตเป็นตัวนี้
อ๋อโอเคเฮ้ย
โอ้ย
มา
เฮ้ยหัน
อ๋อมันแกล้งมัน
มามา
อ๋อมันแกล้งมันแกล้งมันแกล้ง
แกล้งมันแกล้ง
แกล้งพ่อแกล้งแม่เมื่อกี้เตะปากแม่ไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วทำไง
เอออะไรจะมาหลอก
แอบดิ มาแล้วมาแล้ว
ไข่ไม่เปิดเข้ามาวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย
โอ้โหกูตาย
ไอ้ผีไม่งกวนตีนไอ้สัส ไอ้ผีมันไปเรียกผีมาไอ้เจ๊
พี่กูตีเย็นแท้
ถ่ายเรื่องนี้ถ่ายเรื่องนี้ถ่ายเรื่องนี้
เออรู้สึก
อ๋อไปกลับบ้าน
ข้างบนไม่ใช่
อายุโค้ช
อายุวันโนสุขัง
อายุวันกีฬา
อะไรไป
มันให้คนอื่นคุย
ภาษาเราตอบดิเหี้ย
ไม่
แต่ว่า
ใครมาเอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮีย
สอง
เอ้
ตกใจเลย
ไอ้
ใครโทรมา
เฮ้ย
เหี้ย
ใครโทรมาโทรมาทำไมอะใครโทรมาโทรมาทำไมอะใครโทรมา
มันโทรมามันโทรมามันโทรมา เฮ้ยมันแห่มันแห่
เฮ้ยมันทำ
มาแล้วเจออ๋อ
หันเหรอ
ไปปิดไฟไปปิดไฟไปปิดไฟไม่
เจอแล้ว
ปิดไม่ได้อ่ะ
ปิด
เออ
ปิดไปไป
รู้แล้วมันอยู่ไหน
เรียบร้อยกูตายเหี้ยไอ้ยังยังยัง
โอ้
เออไอ้ไม้เปิดไฟทำเฮียเลย
โอ้ เรียบร้อย
ไอ้ไม้เปิดไฟไอ้สัส ตายหมดเลย ไม่ใครมีไฟฉายส่องตรงนี้เหรอเดี๋ยวกูจะหาเออนี่เจอละเออสุดยอดสุดยอด
เฮ้ยใครปิดไฟเล่นไว้ผี
ไม่ใช่กู
เฮ้ย
ไม่ใช่มึงแม่มึงไง
เมียพีนั่นแหละไอ้สัส
อายุโคส
มันจะขึ้นเป็นแถบๆเลยไหมแล้วมันก็จะมีเสียงคนตอบ
เฮ้ยปิดทำเฮียอะไรพีไอ้สัส
จะปิดหาแม่มึงไอ้มึงอย่าเล่นลิ้นดิ ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยยันแม่มึงออกมาดิผีโง่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาจริงมาจริง
เล
มาแล้วแม่เย้
ยเขากลับ เอ้ยรอกูด้วย ไอ้พี่รอกูด้วย
เฮ้ยมันหลอกไอ้สัส
โอ้อีเวนต์อีเวนต์
โอ้ยเย็นแม่กวนเตะเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้พีมันจะตายเพราะไอ้พีนี่ไหนหน้าหีเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
จะปิดประตูหาพ่อกัน
Where are you?
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจไม่ใช่ไม่ใช่เจไม่ใช่ไม่ใช่กูดูอยู่กูดูอยู่เจเจเจ
เฮ้ยเปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันจริงอันนี้ของจริงนี่ของจริง
เฮ้ยมาแล้วมา
เดี๋ยวไปเร็ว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 เขาเขา
เฮ้ยไหม
เข้ามาดิ ไอ้พี่นี่ประตูไอ้พี่ปิดไฟดิ
ไปอยู่เฉยไปอยู่เฉยไปอยู่เฉยอยู่เฉย
บาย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 ลองกด วี ดิบายลองกด วี ดิ แล้วพูดอะ
พี่รามาไซ
ไอ้
กูได้ขาดจังวะ
มึงทำทำไมไหม ไม่ทำไม
มึงก็ได้รู้เลยไงตัวอะไรวะเนี่ย
มึงทำทำไม มึงอ่าดิมาดิมาดิ
เฮ้ยปิดเปิดหาแม่งปิดดิเหี้ยปิดประตู
ตายกูเลย มึงตายกับกูเลย
ปิดประตู
มึง
กีดามาไซ เฮ้ยใครอ่ะโอ้โหยัดแม่ไอ้สัส
มึงต้องให้มันหันแล้วมึงก็ถือไมค์เอาไว้อะถ้าเสียงพูดมันมาก่อนเสียงตีนนะแปลว่ามันคือไมลิง
เออแล้วก็ลองถือไมค์ดู แล้ว มึงฟังแป๊บหนึ่งใช่ป่ะแล้วมึงก็ปิดเลยห้ามกดเปิดค้างพวกอิเล็กทรอนิกส์ห้ามเปิดกดค้างเลยไม่งั้นมึงจะโดนไล่
โกเรียวเนี่ยไม่ใช่อยู่แล้วโก
เออ
เฮ้ยมันหันมันหัน
เรียวมันดี
ไอ้เหี้ยหันจริงโอเคกู
มันหัน
เออมันหันจริงหันจริง
ตายกูตายแล้วกูตายแล้ว
จิน
บาย
มาก่อน
โชคดีเพื่อนบาย โอเคไปแล้ว
จินคือถ้าจินคือมัน
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วใช่แล้ว
บาย
วิ่งเร็ว
มันพูดมันพูดก่อนมันพูดก่อน
บายบายมันจะเปิดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้เหี้ย
เจอกันเต้ เต้ ไปใหม่ดิไปใหม่ดิไปดิไปดิ
มาสัตว์มา
มาสัตว์มาพ่อมึงเดินช้าชิบหาย
หน้าบ้านมันเปิดประตูเล่นผี
สิบ
เฮ้ยตกใจเลยแม่กำลังเล่นเกมผีอยู่
อยู่แถวนั้น
ก็
กีดาบัตรทราย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจริงอันนี้มาจริง
เฮ้ยเสียงมันเลยอ่ะเฮ้ยมันหัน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 
เฮ้ยมันมาจริงไหมไปมา
ฮะ
คือถ้าถ้าตอนมันตอบอะข้างแถบเห็นเห็นจุดข้างล่างเยอะๆป่ะมันจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย
ไอ้สีฟ้าเหรออ๋อที่มันไม่มีสีอะไรขึ้นเลยนะ
เฮ้ยไปมันหัน
เฮ้ยมันหัน
ไปไปไปมา เร็วเร็วเร็วโยนเคี้ยนั่นทิ้งเลย
โยนแล้วโยนแล้วยัดแม่กูเพิ่งออกมาหันอีกแล้วไอ้เหี้ย
เช็คพฤติกรรมผีอย่างเดียวไป
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงหันอุ้ยอาหารตัวนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตาย
กูบอกว่าตายเหี้ย
มันเปลี่ยนที่
ยัดแม่มาข้างหน้าเลยเหี้ย
มันเปลี่ยนที่มันเปลี่ยนที่
มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้
อยู่ในห้องเด็กอยู่ในห้องเด็ก
อยู่ห้องที่เดิมเลยตรงที่เราแอบเนี่ย
ใช่อยู่ที่ที่เราที่เราแอบตอนแรก
Where are you Where are you
เลย
เดินตามมันอยู่เนี่ย
ไปแล้วจ
ไม่ต้องของเราอ่ะ
ูไปแล้วจูมันเดินตามไปแล้วจูไปแล้วจูเออ
ยังยังยังโอเคไม่ใช่โยไข่เว้ย
เฮ้ยมาแล้ว
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์หน้ากล้องเลยยิงตัวดำเลยเลย
นี่มันไม่ใช่ห้องผีด้วยซ้ำอ่ะ
ไปเยี่ยมมันทิ้งวิญญาณกูไว้นี่เหรอเจอกันเพื่อน
นี่มันจะมันกูได้มันกู
เฮ้ยหันเฮ้ยหลัง
อ๋อไม่ใช่
อ๋ออีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
เฮ้ยมันจะเกิดมันจะเกิดตรงนี้ดินะครับอ่ะ
เต้ออกมาดิเต้ออกมาดิโอ้
โอ้โห
เจอกันอุ้ยโหดีเลยวะ
โหจะพ่อเหี้ยทนมาดีเลยว่ะไอ้เหี้ย
พอดีเลยวะ พอดีเลยวะกู
เงียบกิ๊บเลยผีเหี้ยเฮ้ยมาทันเลยเต้
ไอหันจริงหันจริงหันจริง
อุ้ยจะตายจะแม่กูติดเหี้ย ดีกูหลุดออกมาได้
หันจริง สิบหกห้องน้ำบ่อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
หัน
พี่หัน โอเคกูตาย
หันเร็วสัตว์
เออกูตาย
อาร์ตมึงมึงไม่ได้ กูตายไอ้สัตว์
อ่าขอโทษเพื่อน <laughs> อ่า
โอ้ โห
โอ้โห กูตาย
อ่า
ยังไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอาร์ตไม่ได้ปิดไฟฉายไอ้สัตว์
<laughs>
ป่วย
มันเร็วมากเออกูตอบเดมอน
แล้วก็แล้วก็มาห้องเดียวกูเลยนะคือมันวิ่งเร็วแล้วมันก็หันเร็วไอ้สัส
เอ็ม เมื่อคืนเมื่อกี้แม่งแบบจนมุมสัตว์อะ
เฮ้ยมันเล่นมันเนี่ยทำไมมันโยนเอ้ย ยัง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  เฮ้ย
อุ้ย
อีเวนต์
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหันนี่หว่าไอ้สัตว์
หัน อ๋อไม่ใช่อีเวนต์อีเวนต์เฮ้ยรออาร์ตมันมันอีเวนต์นั้น
นี่กูวางวางให้โอ้ โอ้ข้างหน้าเลยสัตว์โอ้ดิเฮ้ยแสดงว่าจะตรงนี้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยมันอีเวนต์ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อีเวนต์อีเวนต์ มันอี ใช่ใช่ใช่
ไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกันเจอกัน
เฮ้ย
โอ้ hell no โอ้ hell no
ผีโรคจิตเหี้ย
ดึงประตู
ไม่เห็นได้ไงว่าคนเขาแอบมาอยู่ไอ้เหี้ย
ยึดแม่
เอามาไว้ดูอะไรวะ
ก็เช็คว่าเฮ้ย
โอ้ชิต
เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมองไม่เห็นนะกูมองไม่เห็นนะช่วยช่วยช่วยกูทีดิกูจะกูจะกูจะกูมองไม่เห็น
ไปแล้วกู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 ไปแล้ว
เต้มึงทิ้งของ
Are you close? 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 เฮ้ยมันได้ยินกู Are you close? มันไม่ตอบกูสักทีวะมันได้ยินนะเนี่ยมันได้ยินแต่มันไม่ตอบเว้ย Are you close? มันอยู่ปะเนี่ย Are you close?
เต้สลับตัวมาดิเดี๋ยวเปิดไฟไว้ดิเปิดไฟไว้ดิ
ทำไมไม่ชอบไม่ชอบเสียงหนุ่มหล่อสไตล์แอฟริกันเหรอวะ โอ้ shit โอ้ shit แม่งหัน
โอ้ชิตตอนนี้อยู่ปะ
เฮ้ยเฮีย
ปิดประตู ปิด
สวย
ไม่ปิดประตูไม่ปิดประตูเหี้ยอะไรวะเรากูด้วยเรากูด้วยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
<laughs>
แบบเน้นๆ
มาแล้วโอ้ไปแล้ววะ เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันจะเกิดตรงนี้
ไอ้เฮียตกใจ
ไปแล้วอยู่ไม่อยู่
สวยอัด
เฮ้ยหยิบไฟฉายมาด้วยดิหยิบไฟเออสวยสวยหยิบไฟฉายมาด้วย
<laughs> มาแล้วเจอ
แล้วใครจะอยู่ไอ้เหี้ย อ้าวเฮ้ย
โอ้ยเฮียมันทำลายไฟเลย
อย่าแม่กูกำลังจะไปปรับเฮ้ย
โอ้ยเฮียเอ้ยโอ้โห
ให้ทำอะไรอะ
กูกำลังไปปรับเสียงเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไลจูมันคือวิ่งเร็วไลจูมันคือถ้ามีอิเล็กทรอนิกส์รอบๆมันจะวิ่งเร็วมากๆ
ไม่แต่
โอ้ยเฮีย Are you close? Are you close?
Are you close? Are you around? Where are you? Give us a sign.
เฮ้ยตอบ
เฮ้ย มันตอบ
ไอ้เฮียมันชอบไปเจ
กู ไอ้เหี้ยมันชอบกูไอ้เต้คุยตั้งนานไม่ตอบ
โอ้ชิตไม่มีที่หนีละไม่มีทางนี้ได้เลยเอ้ย
ไม่มีทางนี้
ทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก
ฉันเลยต้องเอ่ย
บอกอ้า
เปิดดิเปิดดิเปิดดิมันก็เปิดดิเฮีย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งหลอก
อันนี้น้อยสุดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้
ไม่ใช่
ย
อ๋อ มันแกล้งเหรอ
แกล้งแม่มันอย่างนี้เหรอเดี๋ยวกูเตะปาก
แกล้ง สาม
อุ้ยอุ้ย
สี่ห้า
เฮ้ยมันหันมันหัน
เจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปด เก้ายี่สิบ
<laughs>
ยี่สิบเอ็ด
แต่แม่งมาจริงไอ้เหี้ยไม่รู้ไอ้สัตว์รู้แล้วกูได้เสียบแล้วกูได้เสียบแล้ว
สอง สาม
กูไปลงข้างล่างกูกูวิ่งลงข้างล่างก่อนเลยกูบอกเลย
เฮ้ยใครก็เป็น
เฮ้ย
เอ้ยมาแล้วอันนี้ของจริง
อ้าวกูตายมันเกิดตรงกูเลยกูเลยวิ่งลงข้างล่างเลยเย็ดแม่
เอ๊ะ กูก็ตาย
โอ้บันไดเจ็ดตรงบันไดเจ็ดตรงบันไดเจ็ด
เออมันอยู่มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ตรงบันไดเจ็ดตรงบันไดเจ็ด
หกหกหกเลย
ตรงบันไดเลยตรงบันไดเลยว่าตรงบันไดเว้ย
โอเคโอเค
บันไดจริงบันไดจริงบันไดทางขึ้น
ไอ้ยาคอส
เอ้ยไม่ใช่บันไดแล้วสิบเอ็ดแล้ว
มันบันไดขึ้นหรือบันไดลง
เฮ้ย
เฮ้ยมันหลอก
เฮ้ย
เฮ้ยมันหันหรือเปล่า
เฮ้ยมันอยู่ห้องครัวมันอยู่ห้องครัวโอ้กูตายเฮีย
เอ้ยโอ้โหเย็ดแม่ไอ้สัตว์
เฮ้ยหาทางหนีที่ไล่ไว้ยัง เนี่ย
Are you close?
มึงรีบเรียกหาทางหนีที่ไล่แล้วใช่ไหม
กู กูหาไปแล้วกูหาไปแล้ว
Are you close? ไปตอบตอบตอบ
เฮ้ยมาตอบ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 
ตอบมันตอบว่าบิงชิลิงบิงชิลิงคนจีนคนจีนไปเลยไปเลยกลับเลยกลับเลย
ที่ทำไม
อ๋อจะได้วะ
ถ่ายรูปกูดิครับถ่ายรูปกูดิ
เดี๋ยวกูชูกูชูสองนิ้วกูชูสองนิ้ว
เฮ้ย
มันใกล้จะฮันได้แล้วถ้าถ้ามันฮันภายในอีกหนึ่งนาทีครึ่งแปลว่าไม่ใช่สปิริตแล้ว
เฮ้ยจะปิดทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวออกไม่ทัน
ไป
กูไม่ได้ปิด
เฮ้ยเหี้ย
อย่าไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเคิร์ส
อ่ะตอนนี้เก้าองศาครับผม
ใช่เหรอเก้าองศาเหรอ
Yes sir เก้าจุดแปด
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ครับห้องนี้ครับแถวนี้ครับ
รับรับทราบรับทราบแล้วคุณปองครับรับทราบแล้วคุณปองเอ่อ
ก่อนดูแอบก่อนดูแอบก่อน
คุณปองครับข้างบนนี้มันยี่สิบองศาเลยครับผม
แต่เหี้ยนั้นมันน่าจะห้องเดิม
อุ้ยไป
ไฟดับ ไฟดับไปเฉยไฟดับไปเฉย
เอาละไปเราต้องไปเปิดไฟกัน
ไว้แอบตรงนี้ได้แอบตรงนี้ได้นะเนี่ย
ตามมา เฮ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันจะคายสัตว์ หันแล้วไอ้ไฟแตกไฟแตกถอยก่อนเต้
เหี้ยไฟแตกจริงเหี้ยตกใจเลย
ไฟแตกไฟแตกบาโว
เฮ้ยไอ้ไปไม่ได้ขยัน
จะปั๊บ
อ้า
ไอ้เหี้ยเต้มันปิดประตูใส่หน้ากูไอ้เหี้ย มาเจอไปแล้วนี่ใช่ป่ะมันเล่นยากเฮ้ยมันหันไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย
อ๋อมันหลอกแกล้งเรา
มันหลอกกูว่ามันมันหันแน่มันหันแน่มึงไปตู้หลังเลย
โอ้ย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 ร้อนร้อนร้อน
ไอ้ไอ้อา ตายแล้ว
ไปเข้าตู้ไปเอา
ฆ่าก่อนเลย
แอบไม่ได้ไอ้นี่แอบได้นี่แอบได้
ตู้ปิด
มันสิบ อะ
Are you close?
ข้างล่างโอ้ยอันนี้เก้าตรงนี้เก้าตรงนี้เก้าตรงบันไดเก้าแ
Are you close?
ไปเลยไปเลย
ปด ไหนเอาให้คุณพูดดิ
Are you close? ไอ้เต้พูดดิคนดังพูดดิ
มันไม่ใช่ตรงนี้เว้ยมันไม่ใช่ตรงนี้เว้ยมันคือบันไดเว้ย
ถ้ามันแถวบันได
มันคือหน้าบันไดเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันหัน
โอ้ย
บอกแล้วบอกแล้วรอแล้วเปิดประตู
เฮ้ยยังยังยัง
อ๋อมันอีเวนต์
คุยกับเขาเรื่อง นี้
Are you close? ตอบดิเฮีย พูดอะไรบ้างอ่ะพูดอะไรบ้างอ่ะ
Where are you? Are you close? Are you around?
Where are you? Are you close?
หัวยาวไปหัวยาวหัวยาว
ตัวยาวเฮ้ยเฮ้ยมันตอบมาแล้วของกูใหญ่มาก
เจ็ดจุดหนึ่ง
เฮ้ย
เออแล้ว
เฮ้ยหันจริงเจ็ดแม่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยกูตายเฮียเฮ้ยมันหลอกไอ้นะ
โอ้โหเริ่มปิดประตูหลอกเลยนะไอ้เหี้ยกวนตีนจัด
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ใช่
แค่สองว่ะ
เฮ้ยหัน
ยังยังยัง
เล่นลิ้นนะเล่นลิ้นนะ
อุ้ยสี่
เฮ้ยหันจริงไอ้ยา
เฮ้ยมันพูดพูดพูด
เฮ้ยตอบ
ไอ้สัตว์เจ็ดแม่
อย่าโต๊ดสิไว้ดูดิ
พวกไปไหนกันแล้วอ่ะเฮ้ยฮัลโหลพวกมึงหายไปไหนแล้วไอ้สองคนนั้นอะ
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยาอยากเข้ามาในเพื่อนช่วยกูดิ
มันหันวะเฮ้ยมันหันมันหันไฟไฟกระพริบ
มันหันจริงมันหันจริง
ไม่ได้หัน
ไฟกระพริบ
ไปหันเฮียไฟกระพริบรัวๆเลยเนี่ย
ประตูเปิดอยู่เนี่ย
ไม่หันนะประตูเปิดอยู่เนี่ย
ประตูเปิดอยู่ แต่พักแต่มึงไอ้อาร์ตหลุดเข้าไปข้างในเฮียเดี๋ยวกูเอง
กูเข้าไปเลยกูเข้าไปเลย
Are you close?
เฮ้ย
โอ้
ไอ้
เฮ้ยเฮียมันมา
หัน
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
แล้วมันมาแล้ว
เฮีย
มันไม่หันนี่ไงล่ะ
มันต้องตอนที่กูเข้ามาเท่านั้นแหละ
เฮ้ยหันเปิดมันหันไม่ได้ค่ะไอ้หนึ่งมาหันยังไม่เปิดประตูเลย
แน่แน่
เรามันหันเต็มแอบห้องนี้กูเลยกูเรียกมาแล้วเดี๋ยวกูเรียกมาแล้วต้องเปิดประตูให้กูนะ
โอเคโอเค
มึงเข้าไปร้องได้เลยมึงเข้าไปร้องได้เลยมึงเข้าไปร้องได้เลย
โอ้โหเฮียห้องนี้กูเคยตายอยู่ด้วยแต่ว่าเฮ้ย
เย็ดแม่
ไอ้ไม้ตายแล้ว
โอ้ไม่เกิดตรงนี้หลอกพ่อมึงตายเหี้ยเย็ดแม่ไปเรา
โอ้หลอก ไปหนี เอ่อไปขึ้นชั้นสองเลย
ไอ้กูว่ามันเป็นกูว่ามันเป็นมอลอยเลย
เฮ้ยไป ไปมาแล้ว
มันโอ้โห
จริง ตายเหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูไหวเก่งแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
ไอ้หน้าหี่ไอ้สัตว์
ไปไป
เฮ้ยเจมันคือมอลอยเว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่มอลอยเว้ยเชื่อกูดิ
แต่โมโมร้อยแหละเออมันเร็วเกินเฮีย
อะไรโมลอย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 
อันไหนวะบัวลอยอันไหนวะบัว
เฮ้ยมันมันเลิกหันยังอะ
แถวล่าง อันแรก เอาไอ้เต้มึงยังไม่ตายเหรอ
นานละ
กูยังไม่ตาย
เลิกหันแล้วเลิกหันแล้วเลิกหันแล้ว
เลิกหันแล้วเลิกหัน
ไอ้เต้ไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตาย
ไม่ตายเนี่ย
อุ้ย มันเกิดแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาอีกแล้ว
โอ้โอ้ชิโอ้ชิ
เฮ้ย
เฮ้ยหมดรอยจริง
ยังไม่เจอทูบไฟเลยวะ
เฮ้ยมันหัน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 
หาจริงโยนทุกอย่างเลย
เฮ้ยฮัทฮัทเลยเหรอ
พ่อยังไม่ทำเหี้ยเลยเลยฮันเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงจะรีบหลอกกูไปไหนไอ้หน้าหีมาเลย
โอ้
เอา
มันหันต่อด้วย
วันทันต่อหรอวะ
เฮ้ยกูได้เสียงคนตาย
พ่อมึงตายเหรออาร์ต
ตายดีเฮีย
ไอสัตว์อาจะไม่ทันได้เล่นเลยเหี้ย
ตอบอะไรดีวะ
ยังไม่ทันยังไม่ทันได้เจอที่แอลเลยตายเลยสัสหันเร็วอย่างนี้มันเตะป่าวะ
เฮ้ย
ไอ้ไบ
คือสเต
มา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 
ไบ
เตมันจะวิ่งช้าลงเรื่อยๆเว้ยยิ่งเวลาผ่านไป
เต้มา เจ๊เงียบปากดิ
แต่กูว่าเร็วนั้นเว้ย
เห็นปะ
โอ้ยเจอละเจอห้องไฟละ
อันนี้กูมั่นใจมาก
ไอ้
โอ้ย
เราสามารถกลับบ้านได้เลยเว้ย
เฮ้ยมันหันเรียบร้อยกูตายเหี้ย
ไอ้ไบ ร์ท
วิ่งไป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 
เปิดไฟดิโง่
เปิดพ่อมันมันหันไอสัตว์
แล้วมึงจะมองเห็นไหมควายเอ้ย
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน เนี่ยไอ้เหี้ย
ยาอ่อน
นี่เข้ามาแล้ว
มันช้ามากเว้ย
เดินไปตายเดินไปตายเดินไปตาย
ไอควายลงมาดิโง่ ไอกะลี
เฮ้ยประตูมันล็อกเลยไป
เดินไปตายเดินไป
ยัง หลอกเหี้ย
กดก็ต้องกดดูด้วยนะไอ้เหี้ย
เนี่ย กูเล่นกับมันเลยเดี๋ยวกูรอดูมันก่อนอีกรอบหนึ่งอะรอดูกูดิ
เออรอดิรอดิรอดิกูอยากเห็นเหมือนกันว่ะ
ไปอ่ะเอาทูบไปทูบทูบกับไอ้นี่นะกับไฟไฟแช็กอะอยู่หน้าบ้าน
ถ้าเกิดตายอย่างนี้เจงเงียบปากทุกเกมมันนะถ้าเกิดกูเมาทูบแล้วกูตายอ่ะแต่ กดไงอ่ะ
กูไม่พิ้วงั้นเพราะมึงไม่พิ้วเอง
กดตัวจีทิ้งไปก่อนทิ้งไฟไปก่อน
อ๊อฟหันไว้หัน
อุ้ย
มาแล้ว
ว่าแล้ว
มันหันละ
กูว่าแล้วยัดแม่เจเหี้ย
อย่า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 แอบอย่าอย่าแอบอย่าแอบ
ไปสู้มันดิไปสู้มันดิ
เออไปสู้ไปสู้มาดิไปสู้มาดิ
มึงกดทูบ
เปิดไฟเปิดไฟสู้มันเลยให้มันเดินมาหามึงเลย
มาแล้ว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 
แล้วมึงจู้มัน
มันเร็วป่ะมันเร็วเยี่ยป่ะ
ไม่เร็วไม่เร็วช้าสัตว์เลย
ไม่ไม่ช้าไม่ช้า
เร็วเร็วเร็ว
เออไปเออ
ไปกดทูบแล้วไปแอบกด
ไอ้ไบ
ทูไม่มี
เสร็จแล้วไปแอบ
ไอ้ไบ ไอ้ไบ
ทูกูไม่มีเหี้ย
ไอ้ไบ
ไปเลยไปเลยกูว่าเร็ววันนั้นแหละกูว่าเร็ววันนั้นแหละกูว่าเร็ววันนั้นแหละ
ไอ้สัตว์ยัดแม่ เหี้ยเหี้ย
มันค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆเว้ย
ว่าไอ้เกมมึงอุปากทุกเกมไม่ได้เด็กเหี้ยเด็กแม่ถ้ากูตายมึงอุปากทุกเกมไม่ได้สัตว์แม้กระทั่งเกมผีแม่งยังทำมิ่งไอ้เหี้ย พ่อมึงไม่ต้องพูดหีแตกอะไรกันนะตอนเล่นเกมไอ้สัตว์
เอาสู้ไป
แม่
มึงไม่ผิวพอไว้
ไม่พิมพ์พ่อกูยังไม่ได้เก็บทูบเลยแม่งงั้นเลยสัตว์ของเต็มไอ้เหี้ย
เอาเดมอน
เอ้า
เอา demon จริง demon
กูว่าแล้วเชียร์
โอ้โหอันนั้นเจียวพ่อมึงอะ
เฮ้ยมันหัน
นี่มันมาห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 ัน
เฮ้ย หันพ่อมึงอะ
หันเหี้ยอะไรหันปิดไฟสัตว์ อายุโคลส กีดาบาไซ กีดาบาไซ อายุโคลสไอ้เหี้ยตอบกูดีโง่ตอบดีโดมเออจะปิดหาแม่มึงไงเหี้ย
เฮ้ย ยังยังยังนะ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 
เอ้ยกับขั้นกับก้านไอ้เหี้ยอย่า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 มึง
เฮ้ยกูตายกูตายอย่าให้กูตาย
ไอ้อาร์ไอ้อาร์ โอเคอาร์กูตาย
เลิกขันยังวะ
อาร์ อาร์
มันเลิกขันยังวะ
ช่วยด้วยอาร์ช่วยด้วยเออ ไปแล้ววิ่งไปแล้วจู้
มันเดินปกติ
เออ
เออเดินปกติเลยเฮ้ยอาร์มันลงไปหามึงอะ
ถ้ามันเดินปกติมันไม่ใช่เท ไม่ใช่ดิโอเจน
อะ
มันหันเสร็จยังวะ หันเสร็จแล้วนี่
หันเถอะเหี้ย
เฮ้ยเปิดไฟไม่ได้
อย่างอย่าง
เอาไอ้อาร์ไปอีกศพเลย เอ้ยมึงเช็คอุณหภูมิก่อนได้นะว่ามันห้องนี้อยู่หรือเปล่าห้องนี้หรือเปล่าเช็คได้นะ
ไหนเยอะนี่เหรอเนี่ยภูมินี่เหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันโทรศัพท์วะ
มึงรับสายดิ
ฮะ
โทรศัพท์ปะลังเค
สายอยู่ไหนนะกูรับเอง
เอ้า
เฮ้ยมันหลอกอุ้ยยันแม่มันหลอกอุ้ยมัน
เฮ้ย
อุ้ย
แดกเอ้า
อุ้ย อย่าไปตาย
<laughs>
เอ้า
เอ
เกิด
เหรอ
อ
ไม่เกิดใส่ได้อย่าไปเลย
ไอ้เหี้ยมันเกิด มันเกิด
เออ
มันมัน
ไม่เกิดตรงโทรศัพท์เลย
ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ
ก็เหี้ยเลยมันเกิดตรงนี้เลยเราถามมาแล้วต้องถามเลย
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์จริง แต่กูแต่แต่กูเลยวันนั้นไหมถ้าไม่ให้กูให้มึงคุยเลย
อ้าว
กูเราเริ่มใหม่กันได้ทุกคนไหม
อ้าว